สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงวัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้างและการทำบ่อผักขึ้นช่ายนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำการ ปลูกผักขึ้นช่ายเราต้องออกแบบแปลง ออกแบบโครงสร้าง ออกแบบโรงเรือนให้ได้ก่อนนะครับ ว่าเราต้องการ แบบไหนนะครับ เพราะว่า เราจะทำตามกันไม่ได้นะครับ แต่จะสามารถบอกราคาคร่าวๆในการทำ โรงเรือนในการซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการปลูกในการทำบ่อนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างบ่อของผมเนี่ยกว้าง 4 เมตรโทษทีครับ กว้าง2เมตร40 ยาว7เมตร20 ใน 1 บ่อผมใช้ 24 แผ่นโฟม อย่างเช่นบ่อนี้นะครับที่ผมถ่ายให้ดูอยู่นี้นะครับ ก็คือ รอบที่แล้วเนี่ยผมเก็บไปได้ 111 กิโล นะครับ ก็ตกอยู่ประมาณกิโลละ 35-40 บาทนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผมเก็บเนี่ยผักขึ้นช่ายราคาลง drop ลงมา ส่วนคราวก่อนนี้ได้ราคาที่กิโลละ 45 บาทนะครับ ก็ราคาขึ้นลงอยู่ที่อ้างอิงของตลาดไทยนะครับ เพื่อนๆ ก็ ตอนนี้ผักขึ้นช่ายก็ณปัจจุบันณเวลานี้ก็อยู่ที่ประมาณ 40-50 บาทนะครับ เห็นราคาผักลงอยู่ <coughs> เรามาเริ่มกันเลยนะครับว่า วัสดุอุปกรณ์ในการทำบ่อเนี่ยมีอะไรบ้างในการปลูกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปที่ราคา วัสดุของโรงเรือนว่ามีอะไรบ้างนะครับ วัสดุในการปูบ่อทำบ่อนะครับ ขนาด2เมตร40 ยาว7เมตร20เพื่อนๆอาจจะทำไม่ถึงขนาดนี้ก็ได้ครับ อาจจะทำแปลงเล็กก็6เมตรก็ได้ครับ หรือ3เมตรก็ได้นะครับ คือทุกอย่างเขามีขายตามที่เราต้องการหมดนะครับ อย่าง พยางปูบ่อสีดำนะครับ อันเนี้ย ผมซื้อมาที่150 ไมครอน ซึ่งผมว่า มันบางเกินไป ต้องใช้ประมาณ 200 ไมครอนครับ ถึงจะดี เพราะว่า มันยังมีการลงไปทำการล้างบ่อ ทำการทำความสะอาดบ่อ อาจจะมี ก้อนหินเม็ดหินที่อยู่ใต้พยางเราอาจจะไปเหยียบแล้วมันอาจทะลุได้นะครับ ผมเจอมาละ มันอาจจะไม่ทน ได้ดีเท่าไหร่นะครับ ก็ผืนนี้ผมซื้อมาอยู่ที่600 กว่าบาทนะครับ กว้าง2เมตร10 ยาว7เมตร20 ถ้าเป็น200ไมครอนก็ผืนหนึ่งตกประมาณ900กว่าบาทนะครับ ก็จะแพงขึ้นมาอีกหน่อยนึง นะครับ แล้วก็ไปวัสดุอันที่2ก็คือเป็นแผ่นโฟมนั่นนะครับ แผ่นโฟมก็กว้าง 60 เซน ยาวเมตร20 เซนนะครับ ราคาอยู่ที่แผ่น 40 บาท ผมก็สั่งตามร้านเครื่องเขียนใหญ่ๆนะครับ เขาก็จะมีแผ่นโฟมขาย เพื่อนๆก็ลองดูแถวบ้านนะครับ ลองดูร้านเครื่องเขียนที่ใหญ่ๆหน่อย เขาอาจจะมี แล้วก็ราคานี่อาจจะแพงขึ้นลงอาจจะตามพื้นที่นะครับ อาจจะไม่เหมือนกัน แต่ของผมซื้อมาที่แผ่นละ 40 บาท วัสดุชิ้นที่ 3 ก็คือถ้วยนะครับ ถ้วยปลูกสีขาว ผมซื้อมาเป็นพันใบก็ 1,000 ใบตกอยู่ที่ 800 บาทครับ ของวัสดุพวกนี้เราซื้อมาแล้วเราลงทุนครั้งเดียวนะครับ เราก็สามารถปลูกได้ตลอด เราทำการบำรุงดูแลรักษาเอานะครับ มันก็จะอยู่กับเราได้นาน ใน1แปลงเนี่ยเราลงทุนเนี่ย สมมติผมลงทุนใน1แปลงเนี่ย ผมก็จะเก็บได้110 100กว่าโล ตีไป100โลนะครับ ก็ตกอยู่โลละ 40 บาท หรือ 30 บาท แล้วแต่พื้นที่นะครับ ราคานี้อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ทั่วประเทศ ก็ใครที่กำลังตกงานอยู่ หรือว่าสนใจมองหาข้อมูลก็ลองดูคลิปผม ลองดูนะครับว่าสามารถสร้างเป็นอาชีพ สามารถสร้างเป็นรายได้ได้ไหม อย่างสมมุติผมเนี่ยมี4แปลงเนี่ยผมเก็บวันละ10โล มีรายได้ทุกวัน ก็ตกวันละ400 300 แล้วแต่ราคาขึ้นลงนะครับ ก็จริงๆผมไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะทำโรงเรือนขึ้นมาอีก อาจจะมีอีกครับ เพราะว่าเป้าหมายของผมคือวันหนึ่ง50 กิโลนะครับ เป็นอย่างต่ำ อันนี้เพิ่งเริ่มทำครับ ก็ศึกษาข้อมูลแล้วก็หาวิธีทำของผมไปก่อนนะครับ ทีนี้ก็มาดูอย่างที่ 4 นะครับ ก็เป็นวัสดุในการก่อสร้างโรงเรือนละ <coughs> โรงเรือนเนี่ย ผมไม่แนะนำนะครับ ว่าให้ทำตามผม ลองไปศึกษาดูว่าเราทำอย่างนี้มันจะดีไหม แล้วก็ ทำแบบนี้จะ ทนแรงลมได้ไหม ลองปรึกษาช่างดูนะครับ อย่างของผมเนี่ยเหล็กที่ผมใช้เนี่ย ก็ประมาณเหล็ก6หุ่น เส้นหนึ่งก็220 บาท ราคาถูกแพงแล้วแต่พื้นที่นะครับ ก็มาที่วัสดุ โรงเรือนก็จะมีคลิปล็อก นะครับ คลิปล็อกก็100ตัวก็ตัวละ5บาท แล้วแต่นะครับ สั่งเยอะขึ้นก็จะถูกลง อย่างนี้100ตัวก็ตกตัวละ5บาท ส่วนพยางหลังคานี่200ไมครอนนะครับ200ไมครอน ก็ของผมเนี่ยมันกว้าง7เมตร ยาว9เมตรนะครับ ก็ผืนหนึ่ง ตกอยู่ที่ 3,495 บาท ไม่ว่าจะเป็นผ้ายางหลังคา ผ้ายางปูบ่อ เราสามารถสั่งเขาตัดเขามีตัดขายครับ แล้วแต่เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะทำตามผม คือราคาเนี่ยมันขึ้นลงอยู่กับความกว้างความยาวของพยางค์นะครับ อยู่ที่เรากำหนดว่าแปลงของเราจะยาวเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆลอง คิดดูว่าชอบแบบไหนทำแบบไหนนะครับ <coughs> โอเคนะครับก็ วัสดุอุปกรณ์โรงเรือน วัสดุอุปกรณ์ปลูกก็ได้บอกไปหมดแล้วนะครับ ก็วัสดุอุปกรณ์ปลูกก็จะมี พยางสีดำปูพื้น200ไมครอน แล้วก็ถ้วยสีขาว แล้วก็ แผ่นโฟม แล้วก็วัสดุในการสร้างโรงเรือนก็จะมี เหล็ก6หุ่นเส้นละ220บาท แล้วก็พยาง แล้วก็คลิปล็อกตัวละ5บาท เราทั้งหมดนี้ หาสั่งตาม Facebook ได้นะครับ ตามเพจนะครับ เขาจะมีขาย หรือ เพื่อนๆ อยากรู้ว่าผมซื้อที่ไหนก็คอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้นะครับ ส่วนโครงสร้างนี่ลองปรึกษาช่างดูนะครับว่าเราจะสร้างยังไงถึงจะแน่นหนา เพราะช่างเขาจะมี ความชำนาญมี อะไรที่เรามีความรู้มากกว่าเรานะครับ ในการก่อสร้างโรงเรือน อันนั้นลองปรึกษาช่างดูนะครับ ใครงบน้อยก็ทำตามกำลังนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะพามาชม แปลงขึ้นช่ายที่ผมเพิ่งลงไปได้นะครับ ผมเพิ่งลงได้ตรงนี้ผมเพิ่งลงได้5วันนะครับ รอบนี้ผมลงเร็วหน่อย เอาก้าลงเร็วหน่อยครับ <coughs> นี่นะครับ <coughs> ดูรากเขา แล้วก็ดูก้าครับ <coughs> หวัดลงคอ ก็ มีสมาชิกถามผมว่า วิธีเอาน้ำลงบ่อเอาลงยังไง ก็น้ำที่ผมใช้นี่นะครับ ผมจะเล่าแรกๆให้ฟังก่อนว่าน้ำที่ผมใช้เนี่ยผมใช้น้ำสระ ในการปลูกครั้งแรกเนี่ยผมจะไม่ปรับค่า pH ของน้ำแต่วัดค่า pH ได้ประมาณ8กว่าๆแต่ปลูกโตไหมผักโตดีงามดีอย่างที่เห็นในคลิปนะครับ แล้วก็น้ำหนักก็ดีแต่ น้ำเขาจะเป็นฝ้าเป็นตะไคร่ ซึ่งผมก็มองดูว่าลองปรับ กรดไนตริกปรับค่า pH น้ำดูก่อนว่าคราวนี้มันจะเป็นยังไง ในการเอาน้ำลงบ่อเนี่ย ผมก็จะดูดน้ำมาแล้วก็เอาน้ำใส่ไปในบ่อ ก็ความสูงของเราก็ จะอยู่ที่ประมาณ20เซนของน้ำนะครับในบ่อ20เซน เสร็จแล้วก็ เราก็จะเอากรดไนตริกเนี่ย ที่เราซื้อมาเนี่ยครับ เอามาผสมน้ำก่อนนะครับ 1 ลิตรหน้า 1 ลิตรผสมน้ำได้ 10 ลิตร แล้วก็ เอามาเทลงในบ่อ แล้วเราก็วัดครับ ไม่มีข้อกำหนดนะครับว่าเฮ้ยใน1บ่อเนี่ยเราใช้กี่ซีซีเราใช้กี่ลิตร ไม่มีข้อกำหนดนะครับ วัดค่าจนได้ในระหว่าง 5 ถึง 6 ครับ ของผมเนี่ย <coughs> วัดค่า อยู่ที่ 6 ค่า pH ของน้ำนะครับอยู่ที่ 6 เราปล่อยน้ำแล้วเราก็เอากรดไนตริกเทลงในน้ำครับ แล้วก็ ให้มันทั่วๆนะครับ ของผมก็ใช้ปั๊มนะครับ ใช้ปั๊ม เดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ครับ ใช้ปั๊มดูดไป ใช้ปั๊ม ไดโว่นะครับ ดูดไปครับ เทตรงนี้ครับ เทใส่นี่ปุ๊บ แต่ปั๊มไดโว่ก็ทำการดูดไป แล้วมันก็จะกระจายไปทั่วแปลง พอกระจายทั่วแปลงปุ๊บ เราก็จะปรับค่า pH ของน้ำ ปรับให้ได้ 5 ถึง 6.5 ไม่เกิน 7 นี่นะครับ 5 ถึง 7 ไม่เกิน 7 แต่ผมอยู่ที่ 6 ครับ เอา 6 5 ถึง 6 นี่แหละครับ เอาให้ได้ประมาณนี้ นี่นะครับ น้ำก็จากที่เห็นน้ำก็อาจ ไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่าครับ น้ำก็ ขึ้นฝ้าครับ แต่ว่าขึ้นฝ้าน้อย ผิดกับตอนที่เรายังไม่ผสมกรด pH ที่ผมปลูกไปแรกๆ คือน้ำจะเป็นฝ้าแล้วก็ออกจะเป็นตะไคร่สีเขียวๆ นะครับ รอบนี้ผมมองดูน้ำยังไม่เป็นฝ้าแล้วก็ยังไม่เป็นตะไคร่สีเขียว แสดงว่าการปรับน้ำสำคัญนะครับลองดูนะครับเพื่อนๆสมาชิก พอเสร็จเราปรับน้ำเสร็จแล้ว วิธีการใส่ปุ๋ยของผมก็ไม่มีกำหนดอีกครับว่ากี่ซีซีกี่ลิตร แต่ประมาณได้ว่ากี่ลิตรกี่ลิตรอย่างนี้ประมาณได้ครับ ก็ วิธีใส่ก็คือผมจะเอาน้ำใส่เสร็จปรับค่า pH น้ำเสร็จแล้วผมก็จะเอาปุ๋ย A ใส่ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการปุ๋ย A สมมุติว่าเราจะใส่บ่อนี้ 3 ลิตร เราก็ใส่ไปก่อนครับ 3 ลิตร พักทิ้งไว้สักประมาณ 5 นาที 10 นาที แล้วก็เอาปุ๋ย B มาใส่อีก 3 ลิตรให้เท่ากัน แล้วนี้เราก็มาวัดค่า EC ให้ได้อยู่ที่ 600 ของผมจะใช้ 600 นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ค่าของปุ๋ยด้วย แล้วแต่บริษัท ผมก็วัดให้ได้ 600 ถ้ายังไม่ได้ 600 เราก็เติมปุ๋ย A ไปอีก ปุ๋ย B ไปอีก ให้มันได้อยู่ที่ 600 ถึง 900 นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ประมาณต้นกล้าเนี่ย พอมันโตแล้วนะครับ พออายุได้ประมาณ 20 วัน 25 วัน เราก็จะปรับค่าของปุ๋ยให้เป็นประมาณ 1,200 ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าต้นกล้าเขาจะใช้ปุ๋ย เขาจะ เร่งการเจริญเติบโตในช่วงนั้นนะครับ เพื่อนๆ ก็ลองดูนะครับ แล้วก็ ในส่วนอื่นก็ในส่วนของการล้างบ่อ ในส่วนของการล้างแผ่นโฟม เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปว่าเอ้ยผมล้างยังไงทำยังไงทำความสะอาดยังไงถึงไม่มีเชื้อโรคนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวจะทำคลิปอื่นให้ได้ชมอีกครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ